สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ เราพบกันแบบนี้เป็นประจำนะวันก่อนมีคนถาม นะถามถึงพระขุนแผนเขาบอกพระขุนแผนทำไมถึงมีเสน่ห์ทำไมถึงนะราคาไม่ตกทำไมถึงมีการสร้างและเล่นหากันอยู่ตลอดเวลา ผมบอกทุกครั้งอ่ะเวลาคุยนะครับนะผมบอกว่าพระขุนแผนเนี่ยไม่ใช่คนไทยเล่นอย่างเดียวชาวต่างประเทศเขาเข้ามาเล่นด้วย เขารู้จักพระขุนแผนเป็นอย่างดี นะไม่ว่าจะเป็นไต้หวันนะฮ่องกง นะมาเลเซียสิงคโปร์ตอนนี้เวียดนามด้วยนะ รู้จักพระขุนแผนเป็นอย่างดีแล้วพระขุนแผนเนี่ยเป็นพระที่มีเสน่ห์ เอาเข้าจริงเนี่ยเขารู้จักของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มาก่อนฮะ เขาชอบของหลวงปู่ทิมเขาก็เลยมาชอบขุนแผนรุ่นอื่นๆของสายหลวงปู่ทิมแล้วก็พอตอนหลังนะครับปี57เนี่ยมีสายพายกัญญาขึ้นมาก็มีการชื่นชอบนะในสายพายกัญญาแล้วก็มีการแตกแขนงออกไปเยอะแยะมากมายนั้นพระขุนแผนก็ได้รับความนิยม แล้วเกจิทุกองค์อาจจะต้องมีพระขุนแผนนะท่านไปสังเกตดูทุกองค์จะต้องมีพระขุนแผนในปัจจุบันเนี้ยเกจิดังๆก็มีพระขุนแผนอย่างของ นะหลวงพ่อพัดก็มีพระขุนแผน แต่พระขุนแผนที่น่าสนใจเนี่ยนะครับนะอย่าง เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยคุณแดงเอาออกมาให้ดูเนี่ยโอ้โหคนสนใจกันมากทีเดียวนะฮะพระขุนแผน ของ นะหลวงปู่พวง ธรรมสาโลวัดเทพนรสิงห์อยู่ที่บุรีรัมย์ นะผมจะพูดถึงพระเกจิองค์นี้หน่อย นะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยวัดนี้เนี่ยนะครับคนจะเข้าไปเยอะมาก ทำไมถึงเข้าไปเยอะก็จังหวัดนี้เขาเป็นจังหวัดท่องเที่ยว นะคุณเนวินเขาทำจนเป็นจังหวัดท่องเที่ยวแล้วนะครับนะมีทั้งรถแข่งมีทั้งสนามฟุตบอลแล้วก็วัดนี้ก็ไม่ไกลฮะไม่ไกลจากสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเขามากันนี่ถ้าประเทศเปิดแบบเป็นทางการท่านเชื่อไหมชาวต่างประเทศจะหลั่งไหลมานะมาแล้วก็จะไปที่เนี่ยแหละ นะไปที่บุรีรัมย์เมื่อไปที่บุรีรัมย์เนี่ยเขาไปเขาต้องค้างคืนใช่ไหมฮะนะไปก็ต้องหาที่นะหาที่นะที่พักบุรีรัมย์เยอะนะริมถนนก็มีเต็มไปหมดเลยที่พักแล้วไปวัดเทพนรสิงห์เนี่ยนะครับที่พักนะ ก่อนไปถึงวัดที่พักเต็มไปหมดเลย แล้ววัดเทพนรสิงห์เนี่ยก็จะมีชาวต่างประเทศไปกันเยอะ นะชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไต้หวันนะเขาอยากไปวัดเขาก็ไปทำบุญแล้ววัดเทพนรสิงห์เนี่ยโชคดีฮะโชคดียังไงนะโชคดีที่มีพระเก่งๆอยู่ถึง3รูปด้วยกัน นะ3รูปด้วยกันนะฮะคือแบ่งงานกันทำแบ่งหน้าที่กันทำได้ดีมากเลยฮะ อีก2องค์เนี่ยนะเป็นระดับเจ้าวาดเป็นเกจิอีกองค์เป็นพระเลขาแล้วก็ทำงานได้ดีเข้ากันดีมากเลยนะฮะบอกบุญบอกศรัทธาสาธุชนเข้ามาร่วมทำบุญ ประธานสงฆ์ของวัดเทพนรสิงห์ก็คือหลวงปู่พวง หลวงปู่พวงเป็นประธานสงฆ์ของวัดมีรูปนะเขาทำรูปเหมือนของหลวงปู่พวงองค์ใหญ่อยู่ที่นั่น หลวงปู่พวงไม่ใช่เจ้าอาวาส เจ้าอาวาสเป็นเกจิอีกรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อลม หลวงพ่อลมเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสแล้วหลวงพ่อลมก็ดูแลทั้งหมด รวมถึงดูแลหลวงปู่พวงด้วย ส่วนคนที่ดูแลหลวงพ่อลมและดูแลหลวงปู่พวงก็คือพระเลขาหลวง นะหลวงปู่พวง พระอาจารย์ตึงพระอาจารย์ตึงนี่ก็ถือว่าเป็นนะเป็นเกจิเหมือนกัน นะฮะเป็นเกจิเหมือนกันเพราะเขาร่ำเรียนวิชามาเหมือนกันนะครับนะที่นี่เลยโชคดีเหมือนมีเกจิ3องค์ นะเหมือนมีเกจิเราไปที่วัดนี้ก็สามารถจะเข้าหาได้แล้วนะดูการแบ่งนะความสามารถความเชี่ยวชาญเนี่ยไปกันคนละแบบฮะ หลวงปู่พวงเนี่ยคนไปส่วนใหญ่เนี่ยจะไปลงหน้าทองกับท่านท่านเก่งเรื่องหน้าทองนะครับนะเก่งเรื่องการลดน้ำมนต์นะครับนะให้พรสิริมงคลนะหลวงปู่พวงท่านเก่งอย่างนั้นนะฮะ แล้วท่านเคยอดีตเนี่ยท่านเคยเป็นเสือมาก่อนฮะ นะเคยเป็นเสือกลับใจมาก่อนนะหลวงปู่พวงนี่ท่านชอบธุดงค์สมัยเมื่อก่อนนะเป็นพระแบบนะเงียบเงียบง่ายๆสมถะ นะครับน่าเลื่อมใสศรัทธา ก็มีเรื่องเล่าว่าเนี่ยท่านธุดงค์เนี่ยไปหลายที่นะครับ แถบนั้นก็รู้อยู่ในอีสานใต้นะครับเรื่องของนะคุณไสยมนต์ดำเรื่องของนะจะต้องออกไปธุดงค์เนี่ยจะเจอภูตผีปีศาจเจอนะเสือสิงสาราสัตว์อะไรเยอะแยะนะครับนะคนเข้าป่าเนี่ยบางทีเราไม่รู้นะ เราไม่รู้หรอกนะพระธุดงค์สมัยเมื่อก่อนน่ะเข้าไปแล้วไม่ได้ออกมานะ แต่เราไม่รู้อะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเรายังเคยคิดนะฮะที่เขาบอกเขาคุยนะฮะ ยุคสมัยนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอะ ที่ท่านหายไปแล้ว มีการบันทึกไว้อะท่านหายไปเขาคิดว่าท่านละสังขารไปแล้วกลับมาอีกทีเป็นฤาษีชีไพรเลยนะมาหนวดเขาลุงลังเลย นั่นก็คือท่านไปนะธุดงค์แล้วก็หายเข้าไปเลยก็เหมือนกันนะครับพระสมัยเมื่อก่อนเนี่ยธุดงค์ตามป่าตามเขาเนี่ยอันตรายฮะ อันตรายนะครับจิตเนี่ยต้อง นะจิตนี่ต้องดีเลยนะครับนะเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่ไปก็จะไปอยู่ตามถ้ำและตามถ้ำเนี่ยท่านคิดดูแล้วกันสมัยเมื่อก่อนถ้ำอ่ะใครอยู่ล่ะไม่ใช่มนุษย์อยู่นะมนุษย์เนี่ยเคยไปอยู่ถ้ำแต่ถ้ำจริงๆเนี่ยนะมันมีอย่างอื่นอยู่ก่อนนะครับอยู่ก่อนที่มนุษย์จะเข้าไปอยู่นะ ก็คือสิงสาราสัตว์สิ่งที่ดุร้ายเนี่ยเข้าไปอยู่ก่อน นะพอเข้าไปอยู่เสร็จเนี่ยสิงสาราสัตว์ก็ล้มหายตายจากอยู่ในนั้นนะครับเวลากินก็ลากเอานะเหยื่อเข้าไปกินในถ้ำนะก็อยู่ในถ้ำอ่ะ แล้วก็ล้มตายอยู่ในนั้นน่ะนะเสือสมงสมิงก็อยู่ในนั้นน่ะแหละ นะพอตอนหลังเนี่ยก็มีฤาษีชีไพรมีผู้ทรงศีลเนี่ยเข้าไปอยู่ นะบางท่านเข้าไปอยู่ก็อยู่จนมรณภาพอยู่จนละสังขารอยู่ในถ้ำนั่นแหละ นั้นถ้ำเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่อาถรรพ์ นะครับมีทั้งคนที่อยู่ได้อยู่ไม่ได้นะเข้าไปรอดบ้างไม่รอดบ้างอยู่ในถ้ำนะแต่ว่า พระเกจิสมัยเมื่อก่อนเนี่ยพระคณาจารย์ท่านไปอย่างนี้ฮะ ท่านไปอย่างนี้เพราะถ้ำเนี่ยจะเป็นที่นะเป็นที่อยู่แล้วหลบ ภัยอะไรต่างๆได้นะครับถึงจะมีสิงสาราสัตว์ถึงจะมีพูดผีปีศาจเนี่ยแต่ถ้าเข้าไปโดยที่นะมีวิชาเข้าไปโดยที่มีจิตอันบริสุทธิ์เนี่ยนะสัตว์ร้ายพวกนี้จะไม่ทำอะไรฮะ เขาก็จะอยู่ของเขานะจะอยู่ของเขาถามว่าเขาจะหนีออกไหมเขาไม่หนีหรอกเขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเราเนี่ยแบบเนี้ยฮะท่านก็เข้าไปหลวงปู่พวงก็แบบนั้นฮะ หลวงปู่พวงเนี่ยนะมีเรื่องเล่าว่าท่านเดินไปเนี่ยสมัยเมื่อก่อนฮะสมัยเมื่อก่อนท่านก็รู้ว่านะยังมีนะเขามีสงครามกันเนี่ยเขาก็วางระเบิด นะเขาก็ฝังระเบิดไว้ตามสถานที่เดินเนี่ยตอนนี้เรานะบางที่ยังกู้เอามาไม่หมดเลยนะยังกู้ทิ้งกันไม่หมดนะยังฝังอยู่นะฮะนะแต่บางเขตเขาก็บอกว่าเป็นเขตที่อันตรายเขาก็ไม่ให้เดินเข้าไปนะแต่สมัยเมื่อก่อนเนี่ยการเดินเนี่ยมันเดินได้ไงนะพอเดินเข้าไปเนี่ยนะอย่างของหลวงปู่เนี่ยเคยเล่าว่าท่านเดินเข้าไปเนี่ยในป่าเนี่ยท่านเดินผ่านไปได้นะแต่สุนัขที่วิ่งตามท่านไปเนี่ยผ่านไม่ได้ระเบิดตูมเดียวไปเลย นี่คือสิ่งที่นะบอกว่าเรื่องของพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยท่านก็จะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับอย่างหลวงปู่นะหลวงปู่ พวง ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังรับลูกศิษย์ลูกหาอยู่นะครับอยู่ที่วัดนะครับหลวงปู่พวงเนี่ยอยู่ด้านในแต่ว่าที่รับก่อนเนี่ยอยู่ด้านนอกที่ใครจะไปหาเนี่ยนะ จะไปหาเนี่ยนะพระอาจารย์ตึงจะเดินดูแลวัดนะครับดูแลความเรียบร้อยนะครับแต่ว่าท่านเจ้าวาดเนี่ยคือหลวงพ่อลมเนี่ยนะฮะปัจจุบันเหรียญท่านก็ได้รับความนิยมนะเหรียญท่านเพิ่งสร้างออกมาเนี่ยนะท่านรับลูกศิษย์ลูกหาและลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่ฮะ ที่ไปหาหลวงพ่อลมเนี่ย ท่านเก่งเรื่องการปัดเป่าเรื่องคุณไสยมนต์ดำสิ่งต่างๆที่เข้าอ่ะ ใครที่แบบเพี้ยนๆหรือมีสิ่งอะไรที่แปลกๆปลอมๆเข้าไปเนี่ยก็จะไปหาท่านนะฮะคือญาติพี่น้องจะแนะนำแล้วก็บางคนรู้ตัวเองบางคนไม่รู้ตัวนะญาติต้องพาไปแล้วก็ไปทำแล้วก็หาย ไปหาหลวงพ่อลมเนี่ย นะหลวงพ่อลมก็ผมก็เคยถามท่านนะครับว่าจริงๆไอ้คุณไสยมนต์ดำเนี่ยมันมีจริงไหมท่านก็บอกว่าจริงๆมันมีจริง นะครับเวลาที่เราทำพิธีให้อะไรให้เนี่ยนะครับแล้วเขาก็ดีขึ้น แต่บางคนถ้าโดนมาหนักๆเนี่ยนะครับนะการจะดีขึ้นมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่าเขาไปรักษามาแล้วนะทุกที่แหละไปหาหมอมาแล้วหมอแผนปัจจุบันเนี่ยหาพิสูจน์โรคไม่เจอนะก็เลยจะต้องมาทางนี้นะฮะท่านก็รับในการรักษาหรือดูแลให้อย่างน้อยเนี่ยนะครับเรื่องพวกนี้ ทางร่างกาย นะมันกระทบทางด้านจิตใจฮะ นะมันกระทบทางด้านจิตใจที่เขาเพี้ยนเขานะนอนไม่หลับเขาอาละวาดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีคือมันกระทบทางด้านจิตใจถ้ามีการดูแลนะทางด้านจิตใจให้ผ่อนคลายลงนะก็จะนะจะดีขึ้น นะก็เหมือนไปโดนสิ่งต่างๆมาไอ้เรื่องแบบนี้ผมเชื่อนะ เพราะว่าผมเจอมาแล้วหลายหลายเคสที่เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือเหมือนมีนะมีคนเนี่ยนะมีคนเขาสักเต็มตัวเลยนะสักเสือนะสักเสือสักอะไรเต็มตัวเลยปรากฏว่าเขาก็ไม่มีอะไรเสียหายนะในชีวิตเขาเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติ แต่เผอิญว่า นะไปยืนฉี่แล้วก็โดนลุมทำร้าย โดนลุมทำร้ายตั้งแต่นั้นเนี่ยสติไปเลยฮะเพี้ยนไปเลยฮะ กลายเป็นคนละคนไปเลย นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยฮะบางคนเขาบอกว่านะของเข้าตัว นะครับอะไรแบบเนี้ยนะครับคือบางทีเนี่ยพอจิตเนี่ย จิตมันเหมือนก็มันโดนอ่ะมันโดนทำร้ายหรือมันอ่อนตัวลงเนี่ยจิตอ่อนเนี่ยพออ่อนแล้วเนี่ยมันทำให้สิ่งต่างๆมันเข้ามาได้ฮะนั้นคนที่จะ ไปสัก หรือคนที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับสภาพจิตใจเนี่ยก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับว่าอีตอนแข็งแรงอยู่เนี่ยได้อีตอนที่เราไม่แข็งแรงเนี่ยนะมันอาจจะ นะอาจจะเข้าอาจจะขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับนะตรงนี้แต่ว่าถ้าเราอยากจะ นะอยากจะไปให้พระท่านรดน้ำมนต์ทำพิธีให้เพื่อความสบายใจของตัวเองก็ลองไปดูนะครับไปที่วัดเทพนรสิงห์เนี่ยหลวงพ่อลมนะครับท่านช่วยได้นะหลวงพ่อลมแล้วก็นะ หลวงปู่พวง นะหลวงปู่พวงเนี่ยทำไมผมพูดถึงหลวงปู่พวงเพราะมีคนถามถึงพระขุนแผน พระขุนแผนของท่านเนี่ยนะครับรุ่นนะพายราชสีห์ ทำไมชื่อรุ่นพายราชสีห์นะพายราชสีห์เนี่ยนะครับนะมาท่านเนี่ยเคยออกธุดงค์นะฮะ แล้วก็มีเรื่องของพายที่เกี่ยวกับเสือกับสิงห์เนี่ยนะก็เลยกลายเป็นว่ารุ่นนี้เนี่ยชื่อพายราชสีห์นะครับนะพายราชสีห์เนี่ย มีทั้งแบบลุ้นแล้วก็ไม่ได้ลุ้นนะครับแบบลุ้นเขาก็มีแต่ตอนนี้เขาแกะออกมาแบบขายแบบไม่ลุ้นนะฮะนะมีนะครับแล้วก็เนื้อสวยนี่วันนี้ผมมีมาให้ชมนะฮะมีมาให้ชมแต่ผมจะลุ้นให้ท่านดูว่า <laughs> นะว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับเป็นอย่างนี้ฮะนะก็จะเป็นซองแบบนี้นะเป็นซองแบบนี้นี่นะก็เหมาะสมกับปัจจุบันที่เขานิยมวัตถุมงคลแบบลุ้นนะฮะ แบบลุ้นแต่ถ้าลุ้นนะลุ้นเนื้อโลหะเนี่ยเราก็จะลุ้นนะเนื้อทองแดงเนื้อเงินนะครับเนื้อพิเศษอะไรต่างๆนะครับนะตัดปีกไม่ตัดปีก เดี๋ยวนี้มีลงยานะลงยาสีนู้นสีนี้เราก็มาลุ้นนะครับแล้วก็นะพอลุ้นออกมาเนี่ยพอมาขายแยกขายราคามันจะต่างกันฮะ นะราคามันจะโดดต่างกันก็เหมือนกับเนื้อผงอะนะพอเห็นแล้วราคามันก็จะต่างกันนะครับอย่างเนี้ยนะผมจะขอลุ้นหน่อยว่าให้ท่านดูว่าผมจะได้เนื้ออะไรแล้วสวยหรือเปล่านะครับนะนี่นะพระขุนแผนพายราชสีห์หลวงปู่พวงนะครับช่วงนี้มีคนถามหานะครับนะของหลวงปู่พวงแล้วก็ นะ มีอีกหลายองค์เดี๋ยวผมจะนำมาพูดถึงนะครับพระขุนแผนเนี่ย นะถือว่าเป็นพระที่ น่าเก็บ อย่างของหลวงปู่พวงของหลวงปู่แสงวัดโพชัย นะน่าเก็บฮะของนครพนมนะเดี๋ยวว่างๆผมจะเอามาให้ดูเอาวันนี้ดูพระขุนแผนพายราชสีห์ก่อนเดี๋ยวผมจะลุ้นให้ท่านดูฮะนะจะลุ้นให้ท่านดูนะครับนะผมแกะ นะผมแกะแล้วจะลุ้นให้ท่านดูให้ดูใกล้ๆ โอ้อันนี้เขาเรียกเนื้อก้นครก เนื้อก้นครกนะครับเนื้อก้นครกจะเป็นเนื้อแบบนี้ นะสวยทีเดียวนะฮะเนื้อแบบนี้นะเป็นเนื้อแบบนะมีการผสมผสานนะผสมผสานนี่เดี๋ยวผมจะให้ดู นะเนื้อก้นครกอันเนี้ยนะเขาเรียกก้นครก นี่ นะ ก็จะเป็นลายนะฮะจะเป็นลาย แล้วก็จะด้านหลังจะมีตะกรุดฝังอยู่นะครับมีอักขระยันต์และตะกรุดฝังอยู่อย่างนี้ต้องส่องฮะนะต้องส่องนะครับนี่นะพิมพ์เขาก็ค่อนข้างสวยนะครับนี่ของนะหลวงปู่พวงนะครับนะหลวงปู่พวงนะใครสนใจก็ลองดูนะครับลองดูนะวัตถุมงคลหลวงปู่พวงน่าเก็บฮะ นะน่าเก็บตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่ดูผ่าน YouTube จำนวนเพิ่มมากขึ้น ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปก็เลยทำให้มีจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยเริ่มทยอยมากขึ้นแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นกันมามากขึ้นแล้วความคิดเห็นที่แสดงมาก็เป็นเชิงบวกนะครับหลังจากที่ นะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเชิงลบซะส่วนใหญ่นะครับนะท่านแสดงว่าท่านเข้าใจวงการพระมากขึ้น เมื่อเราได้มีโอกาสอธิบายความนะครับท่านก็นะรับฟังเปิดใจมากขึ้นนะครับวงการพระเป็นวงการที่ผมว่าช่วยสังคมได้เยอะนะครับท่านอย่าคิดทางลบให้มากนะครับนะหลายท่านเนี่ยมีความคิดกับวงการพระในทางลบนะเป็นเรื่องของการสร้างความงมงายเป็นเรื่องของพุทธพาณิชย์นะครับอย่าคิดอย่างนั้นเลยนะครับเรามาช่วยกันสร้างสรรค์วงการให้ อยู่รอดปลอดภัยแล้วก็เดินไปด้วยกันอย่างนี้นะครับเรามีพระพุทธศาสนามาเนี่ยเป็นพันปีเนี่ยนะครับเราอยู่รอดปลอดภัยมานะแล้วก็ประเทศไทยมีวัดมากมายนะครับ 20,000 กว่าวัดทั่วประเทศ แล้ววัดต่างๆเนี่ยตั้งแต่โบราณแล้วนะครับช่วยสังคมไทยได้มากทีเดียว ท่านลองย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปนะเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันนะสมัยก่อนก็เหมือนกันวัดวารามต่างๆก็ช่วย นะช่วยให้คนยากคนจนได้มีความรู้ได้มี อาหารการกินได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีนะสมัยเมื่อก่อนวัดเป็นทุกอย่างนะฮะ ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยนะอยู่ที่วัดทั้งหมดนะครับนะพอเกิดนะเด็กเกิดมาใหม่ๆก็อุ้มไปวัดแล้วไปหาหลวงพ่อแล้วให้หลวงพ่อ นะตัดผมไฟโกนผมไฟให้เนี่ยไปที่วัดแล้วไปขอความสิริมงคลจากหลวงพ่อ ลูกร้องกระจองงอแงไม่สบายนะทำยังไงก็ไปนะยกให้หลวงพ่อสมัยเมื่อก่อนหลวงพ่อโสธรมีคนเอาเด็กไปยกให้ท่านเยอะเลยนะครับนอกจากบนบานศาลกล่าวแล้วเนี่ยก็เอาเด็กไปยกให้เป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อโสธรทำไมเป็นอย่างนั้นฮะเพราะว่า นะเด็กร้องกระจองงองแงแล้วก็ ไม่ยอมหายจากอาการเจ็บป่วยนะพ่อแม่ก็ นะทุกข์ร้อนใจทำยังไงได้ก็ต้องไปพึ่งพาอาศัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหาหลวงพ่อโสธรเอาลูกเนี่ยไปถวายให้ท่าน เป็นลูกของท่าน แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ เมื่อถวายเป็นลูกของท่านเนี่ย ก็ไว้นะไว้จุกให้นะครับเพื่อให้ท่านรู้ว่านี่เป็นลูกของท่านคือจุกนี่หมายถึงอะไรสมัยเมื่อก่อนคนสมัยเมื่อก่อนเนี่ยจุกหมายถึงนะเด็กที่มีบุญนะฮะ จุกเนี่ยคือเด็กที่มีบุญนะฮะเขาจะเมื่อคนสมัยเมื่อก่อนเขาจะก้าวขึ้นไปนะครับนะก้าวขึ้นไปแล้วก็ผูกจุกเนี่ยนะเขาถือว่าเป็นคนมีบุญไม่ใช่ลูกคนธรรมดาลูกเทวดานะครับเขาก็เอาไปถวายหลวงพ่อแล้วปรากฏว่าหายอันเนี้ยคือวัดวาอารามต่างๆก็อยู่กับคนไทยมาช้านานนะฮะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเด็กๆผมได้สัมผัสกับวัดอยู่ตลอดเวลา หลายคนอาจจะไม่ทันนะฮะเพราะยุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะยุคเมื่อก่อนเนี่ยหลายคนต้องทันนะ เพราะว่าสถานีอนามัยของเราเนี่ยมีน้อยนะส่วนใหญ่เวลาเราไม่สบายเราก็ไปหาพระหาวัด ผมเนี่ยไม่สบายเนี่ยนะคุณนะพ่อแม่พาไปวัดตลอดสมัยเมื่อก่อนนะถ้าไม่สบายนะฮะแล้วเด็กเมื่อก่อนก็เป็นกันบ่อยนะฮะคางทูมท่านเคยเป็นไหมนะคางบวมๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละเมื่อก่อนคางบวมๆเนี่ยนะครับพอคางบวมเนี่ยก็จะไปหาพระให้ท่านสูนให้นะท่านเอาปูนเนี่ยสูนให้ไม่กี่วันก็หายตาเป็นกุ้งยิงฮะหน้าตาเป็นกุ้งยิงเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเขาบอกว่าต้องไปแอบดูอะไรมาแน่เลยตาถึงเป็นกุ้งยิงจริงๆเนี่ยกุ้งยิงอ่ะมันเป็นกันเยอะนะครับน่าเป็นกันเยอะไม่ใช่ว่าน่าจะเป็นน้อยหรอกนะครับเด็กสมัยเมื่อก่อนก็เป็นตาเป็นกุ้งยิงเนี่ยนะมันมีบางทีมันโดนมดนะมดตัวเล็กๆเนี่ยกัดนะครับแล้วทำให้อักเสบแล้วก็จะเป็นบวมๆขึ้นมานะหรือไม่ก็นะอักเสบขึ้นมาเองแต่เวลาไปหาพระเนี่ยท่านทำให้เพราะท่านรู้วิธีฮะนะทั้งตาแดงทั้งตากุ้งยิงเนี่ยท่านทำได้นะ ตาแดงเนี่ยท่านนะท่านมีวิธีฮะนะท่านเป่าปูดเดียวเนี่ยนะครับกลับไปบ้านเดี๋ยวกลับมาตาแดงหายเลยฮะ แล้วก็ไอ้เรื่องของ นะเรื่องของตากุ้งยิงเนี่ยท่านใช้ นะท่านใช้เข็มเนี่ยนะเข็มเนี่ยลนไฟนะฮะลนไฟแล้วก็มาสะกิดนะสะกิดพอหนองแตกปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวก็ยุบฮะ อันเนี้ยก็เป็น นะเป็นหมอบ้านๆอ่ะหมอชาวบ้านนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราก็อยู่กับวัดนะอยู่กับวัดสมัยเมื่อก่อนท่านรู้ไหมว่า งานรื่นเริงต่างๆเนี่ยอยู่ในวัดทั้งหมดฮะ ไม่ว่าจะงานรื่นเริงงานศพงานแต่งงานอะไรอยู่ในวัดทั้งหมดทำไมอยู่ในวัดทั้งหมดเพราะวัดมีพร้อมฮะ นะวัดมีพร้อมถึงบอกว่าเป็นวิถีพุทธนะวิถีพุทธวิถีธรรมนะอยู่ที่วัดทั้งหมดฮะ แต่ตอนหลังเนี่ยเรามาลุยวิถีแบบนี้ซะโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับนะเรียบร้อยเหมือนกับทำให้วัดเนี่ยความสำคัญของวัดวารามต่างๆลดน้อยลงจากวิถีคนนะฮะ วิถีมนุษย์เนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับนะวัดวาเนี่ยเขาผมว่านะฮะมันก็เป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสมัยเมื่อก่อนเนี่ยวัดเนี่ยตั้งแต่นักเลงเนี่ยนะครับเขาเข้าวัดเนี่ยเขาก็มีกินเหล้ากินยาเนี่ยเขาก็ไม่ได้กินกันทุกวันนะฮะเขาก็ไม่ได้กินกันทุกวันนะกินเหล้ากินยาก็มีในวัดน่ะก็ เฉพาะมีงานน่ะมีงานเขาก็มีนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะแต่ตอนเนี้ยท่านพยายามเข้มงวดทุกอย่างภายในวัดเนี่ยนะครับเนี่ยวัดเนี่ยคือพร้อมที่สุด สมัยเมื่อก่อนคนจะจัดงานแต่งเนี่ยนะครับไม่มีโอกาสเราเงินเราไม่มากมายถึงจะไปเช่าโรงแรมนะจะไปเช่าโรงแรมไปเช่าอะไรมีงานเนี่ยยังไงก็พึ่งวัดถ้ามีงานใหญ่ๆเนี่ยพึ่งวัดเพราะวัดมีพร้อม นะวัดมีพร้อมนะเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยเตรียมเงินถวายวัดเท่านั้นเองวัดมีให้คุณหมด นะโต๊ะก็มีเก้าอี้ก็มีอะไรก็มีวัดมีหมดเครื่องครัว ครบ นะจานช้อนถ้วยแก้วโต๊ะอี้มีครบเข้าวัดนะจัดงานอะไรจัดงานแต่งเข้าวัด นะงานอะไรเข้าวัดหมดวัดมีพร้อม งานศพนะสบายนะคุณจะไปเฝ้าศพไปอะไรกันนะครับสมัยเมื่อก่อนเขาต้องเฝ้าศพนะเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนศพอยู่เป็นเพื่อนศพอยู่เป็นเพื่อนศพเนี่ยทั้งคืนน่ะบางคนก็กลัวบางคนก็อะไรเขาก็จะมีการละเล่นของเขาอะนะเป็นเรื่องปกตินะเดี๋ยวนี้นะวัดเนี่ยหมดความสำคัญนะครับนะวัดเนี่ยน้อยลงดูสินะคนที่เขาจัดงานน่ะ นะต้องไปหาของเองอะไรเองทั้งหมดเลยเดี๋ยวนี้ก็เลยกลายเป็นว่า โต๊ะจีน นะโต๊ะจีนก็เลยนะมีความสำคัญขึ้นมาคนก็เปิดนะเปิดโต๊ะจีนเนี่ยนะครับรับโต๊ะจีนนะแต่สถานที่อีกแหละนะสถานที่ไม่มีฮะ สถานที่ไม่มีจากวัดก็ทำยังไงล่ะทีนี้ เราไปยืมที่วัดไม่ได้เพราะว่าวัดจัดได้แต่มันลื่นเริงไม่ได้นะกินเหล้าเนี่ยถามว่ากินกันไหมผมว่ามันนะฮะเขาก็กินกันอยู่อะแต่เราทำเป็นมองไม่เห็นเท่านั้นเองอะบางคนเขากินเขาก็เอาใส่ขวดแล้วก็วางข้างล่าง นะเอาใส่ขวดเอาใส่โถแล้วก็วางมันก็กินน่ะ นะแต่ว่าเราก็ไปทำนะ ทำซะว่าแบบนะบางที มัน <laughs> เหมือนกับหลอกอะทำอะไรหลอกๆอะไรแบบเนี้ยนะครับนะแล้วก็จะไปเดือดร้อนอะไรโรงเรียนทีเนี้ยนะไปยืมพื้นที่โรงเรียน บางโรงเรียนเขาก็ไม่ให้ยืมนะครับเพราะมันไปตรงกับวันเรียนของเด็กบ้างอะไรบ้างนะคนจัดงานเนี่ยจัดงานแบบที่ทุนน้อยๆจัดงานแบบนี้ไม่ได้นะจะเลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยนะที่จะใช้ทุนน้อยๆไม่ได้ก็เลยต้องใช้ทุนเยอะเนี่ยวิถีของเราเนี่ยมันโดนนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับท่านจะเห็นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆวัดวารามต่างๆก็เลยกลายเป็นนะพอตอนหลังเนี่ยการจัดงานก็จะเป็นงานของวัดซะส่วนใหญ่ นะเป็นงานของ เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็มีการละเล่นท่านเห็นไหมฮะเข้าวัดทีก็แหมนะฮะเขาก็ไปเที่ยวกันที่วัดเดี๋ยวนี้วัดชักไม่ค่อยมีใครเที่ยวสักเท่าไหร่แล้ว นะแต่ตอนหลังเนี่ยนิมิตหมายอันดีนะครับวัดเวลาเราไปเที่ยววัดเนี่ยวัดเขามีพร้อมเลยนะเดี๋ยวนี้ นะเราไม่ต้องไปซื้ออะไรกินสมัยเมื่อก่อนเราต้องไปซื้อของกินนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้ออะไรกินเลยวัดเขาจัดงานทีเนี่ย เขา มีคนมาเปิดโรงทานเนี่ยเต็มวัดเลยแล้วอาหารอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวนี้วัดเขาก็พัฒนาไปอีกแบบหนึ่งนะ เราไม่ต้องไปนั่งกินตามโต๊ะแล้วนะครับเราไปเดินนะไปเดินตักมากินได้สบายเลยนะอาหารอร่อยๆแล้วก็เป็นอาหารฟรีซะด้วยนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะก็นี่แหละความสำคัญของวัดวารามต่างๆนะครับคุณปฐมพงศ์สวัสดีครับอาจารย์ติดตามฟังกันทุกวันนะคุณนุกูลจริงครับ เรื่องยกลูกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สมัยก่อนลูกที่นะอ่อนแอเลี้ยงยากพ่อแม่ก็จะทำอย่างนี้